สวัสดีจ้า เซลก้อยจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้ามื้อนี้เสาร์วันพุธที่ 31 ปีหน้าจ้าบรรยากาศปล่อยรถตอนเช้าเนาะจ้าเดี๋ยวก้อยพาไปเบิ่งจ้าว่ามีรุ่นใดแน่เนาะจ้าตามไปเบิ่งจ้า จ้า เดี๋ยวก้อยพาเบิ่งบรรยากาศการปล่อยรถคูโบต้าบ้านดุงเฮาเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาตามเบิ่งจ้า ขั้นแรกนี่สิเป็น32แรง SP เนาะจ้า ไปส่งทางใดเดี๋ยวถาม ช่างเบียร์เบิ่งเนาะจ้า ช่างเบียร์จ้าไปส่งรถทางใดจ้าอันนี้คือช่างเบียร์ อ๋อไปสว่างเนาะจ้าจ้าอันนี้คือขั้น32แรงเฮาจ้า32แรง SP จ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งหลังบ้านเนาะจ้าว่ามีรุ่นใดแน่โอเคจ้า ตามไปดูเลย มาแล้วจ้าอีกขั้นต่อมา ขั้นที่2เนาะจ้า จ้า อันนี้เป็น50แรง SP จ้า คูโบต้าบ้านดุงเราวันนี้น่าจะออกหลายขั้นอยู่จ้า เรียงคิวกันสิออกร้านเนาะจ้า L5018SP จ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนะจ้าว่า ขั้นนี้ไปส่งทางใด ซ้อฉันนั่น รถ50แรงขั้นนี้ไปส่งไหนจ้า ใน บ้านห้วยประโดเนาะใกล้ๆอำเภอบ้านดุงเฮานี่เองโอเคจ้า อันนี้ก็คือ50แรงใหม่เนาะจ้า ไปส่งที่อำเภอบ้านดุงเฮาจ้า L50SP เนาะจ้าเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งด้านหลังกันจ้า โปรโมชั่นยังรออยู่เด้อจ้าโปรโมชั่นมีนาจ้า วันนี้วันที่31จ้า สิ้นเดือนมีนาพอดีเลย จองโปรโมชั่นไว้ยังทันนะจ้า เรียงไล่นี่สิเป็น32แรงจ้ะ32แรงนี่จ้าไกลๆต่อไปก็จะเป็น40แรงนะจ้าบรรยากาศ ที่ร้านเฮาตอนนี้ รถเยอะมากจ้ะ อันนี้คือรถเกี่ยวจ้ะ DC70GPLUS จ้ะ ราคาสด 1,110,000 จ้าลูกค้าเก่ารับรถไปเลยที่ 15,000 บาทจ้ะตอนนี้จ้า อันนี้ขาวๆเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งด้านหลังอีกจ้ะ บรรยากาศรอบๆร้านเฮาจ้ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยจ้ะ ก็จะมีพวกผานพวกโรตารี่เนาะจ้า สำหรับลูกค้าท่านใดซื้อรถไปแล้วอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังยังบ่ครบเนาะจ้าก็สามารถ ที่จะซื้อเพิ่มได้เลยจ้ะคูโบต้าบ้านดุงเฮายินดีให้บริการนะจ้า มาอีกแล้วจ้า คันต่อมาจ้า จ้าคันต่อมาเนาะ ไปส่งใดเนาะจ้า อ๋อ ไปทางสว่างเนาะจ้า อันนี้เป็น40แรง SP จ้า รับรถไปเลย <laughs> ที่ 15,000 บาทจ้า L4018SP จ้า ตอนนี้ 15,000 บาท อุปกรณ์ 3 อย่างนะจ้า เดี๋ยวเฮามาพามาชมบรรยากาศหลังร้านเฮานะจ้า กำลังจัดรถกันจ้า บ่แม่นตลาดนัดจ้าพี่น้อง <laughs> หลายๆจ้ามื้อนี้รถออกร้าน เสาร์วันพุธ ที่ 31เนาะจ้ามีนา จ้ารุ่น50 SP จ้า รุ่นนี้รับรถตอนนี้ต่ำสุดที่ 22,000อุปกรณ์ 3 อย่างจ้า คันนี้คันต่อมาก็จะเป็น L5018SP คือกันจ้า หลายหลายจ้าพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดที่บ่ทันได้มาฮอดคูโบต้าบ้านดุงเนาะจ้าเชิญได้เลยจ้า ติดถนนใหญ่เลย คูโบต้าบ้านดุงจ้า ตั้งอยู่ที่ ถนนบ้านดุงหนองเม็กจ้าติดถนนใหญ่เลย บรรยากาศจ้า รอบๆร้านเฮา หลายหลาย อันนี้คือรถขนส่งคูโบต้าบ้านดุงเราจ้า 40 SP จ้ารถสำหรับลงไร่ลงนาจ้า ต่อมาก็เป็น 40 SP คือกันจ้า 40 50 แรงจ้า ลูกค้ากำลังนิยมเนาะจ้า ข้างนี้ก็จะเป็นรุ่น MU49 จ้า MU49 ลูกค้าอ้อยรับรถไปเลยที่ 30,000 บาทจ้า สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะจ้า <laughs> บรรยากาศที่หลังร้านเฮาจ้าคึกคักจ้ามื้อนี้ ว่าเป็นตลาดนัดจ้าพี่น้อง <laughs> เบิ่งอีกขั้นหนึ่งจ้าพี่ อีกขั้นหนึ่งกำลังสิขนอุปกรณ์ขึ้นรถจ้า บรรยากาศหลังร้านเฮาจ้า คึกคักหลาย L4018 จ้า กับ50แรงจ้า คูโบต้าบ้านดุงเราจ้า ยินดีให้บริการจ้า บรรยากาศหลังร้านคือคักสิจ้า ไปส่งทางไหนแน่จ้า คือคักหลายปัดตลาดนัดนะจ้าอันนี้คือ ทีมงานขนส่งเฮาจ้านี่ก็คือช่ออึงจ้า หลังร้านจ้า <laughs> กำลังจัดรถไปส่งทางไหนจ้า50แรงนี่
ไปโคราชครับผม
โคราชเลยบ่จ้า พัดเดินทางไกลเลยต้นนี้50แรง SP จ้า ปานตลาดนัดจ้าคูโบต้าบ้านดุงเฮามื้อนี่หลายๆ เอา
เลขหมานครับไปเต็มๆ9,000
คันเลยจ้ามื้อนี้เพิ่นกำลังจัดอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะหากลูกค้าท่านใดสนใจ อยากสอบถามรายละเอียดเนาะจ้ารถรุ่นต่างๆเนาะจ้ากะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เนาะจ้ารายละเอียดกับราคารถ ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์เนาะจ้า ราคารถราคาอุปกรณ์จ้าสอบถามมาได้จ้าค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า ลูกค้าท่านใดออกรถมือหนึ่งบ่อยากใส่คนค้ำก็อยู่ประมาณ 35% ขึ้นไปเด้อจ้า รถเฮาหลายๆมื้อนี้จ้า บรรยากาศคึกคักจ้า ไปมาบ่ฮอดเนาะจ้ามาบ่ฮอดบ่ถึงก็สอบถามกันเข้ามาได้จ้าคูโบต้าบ้านดุงเราจ้า ติดถนนใหญ่เลยถนนบ้านดุงหนองเมฆจ้า อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อจ้า ออกร้านมื้อนี้เป็น10คันจ้าคันบ่ว่า20-30คัน <laughs> หลายๆ คันนี้ก็รอเอารถขึ้นคือกันจ้าอุปกรณ์ทาแล้วจ้า ขนส่ง ไปทีละ2คันจ้าถ้าทางไกลจ้า คันนี้บรรจุ50แรงทั้ง2คันเลยจ้ะ ลูกค้าที่เห็นรถอยู่ตอนนี้เนาะจ้าก็จะเป็นรถมือสองกำลังรอตรวจเช็คเด้อจ้า มี40-50แรงหลายจ้าช่วงนี้ จ้า เดี๋ยวอันเงินดาวราคารถสอบถามกันเข้ามาได้เนาะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นใดสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้ารถมือสองเขาจะปรับสภาพออกก่อนส่งจ้าทุกคันจ้า คันไหนบ่งามเนาะจ้าก็สิปรับสภาพให้งามๆออกร้านเนาะจ้า อันนี้คือบทคูโบต้าบ้านดุงเราจ้าหันมาทางพี่จ้า นี่ทางนี้ก็เป็นรถมือสองที่ตรวจสภาพแล้วแล้วก็รอเก็บสีเก็บรายละเอียดเนาะจ้า การจองนี่ก็คือเฮาสิจอง มานำเซลเนาะก็มีคนค้ำคนนึงใส่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านเนาะจ้า เอกสารอนุมัติแล้วเฮาก็เฮ็ดเรื่องรถ จ้านัดส่งรถได้จ้าถ้าเป็นมือสองนี่เฮาก็ตรวจเช็คก่อนส่งทุกคันอยู่แล้วจ้า แม่นจ้าตรวจเช็คสภาพให้ใหม่ก่อนออกจากร้านทุกคันจ้าบริการส่งถึงบ้านเลยจ้า จ้าอุปกรณ์เฮาก็หลายเด้อจ้าบ่มีแต่ส่งแต่รถอย่างเดียวคูโบต้าบ้านดุงเฮา เน้นในการบริการหลังการขายพร้อมจ้า แม่นจ้า ลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจรายละเอียดต่างๆก็สอบถามกันเข้ามา บ่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองจ้า จ้าทางร้านเฮาก็มีเนาะจ้ามีรถไว้ให้บริการจ้ารถขุดรถเกี่ยวจ้าหรือว่ารถบุ้งกีเนาะจ้า ติดต่อกันเข้ามาจ้า อันนี้ก็จะเป็น40แรง SP เนาะจ้ารับรถไปเลยตอนนี้ 15,000 บาทจ้าอุปกรณ์3อย่างจ้าผ่อนนาน7ปีนะจ้า ลูกค้าท่านใดบ่อยากใส่คนค้ำกะเริ่มต้นที่ 35% ไปเลยจ้า ออกรถง่ายๆเนาะจ้าสอบถามมานำเซลก้อยเด้อจ้า จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศหน้าร้านอีกรอบหนึ่งจ้า อันนี้ไปส่งไหนเนาะจ้าเซลบอย
อยู่สว่างครับอำเภอสว่างตำบลสว่าง
จ้าอยู่สว่างแดนดินเฮานี่เนาะ40แรงใหม่จ้า รุ่นนี้รับรถไปเลย 15,000 บาทจ้าตอนนี้เนาะจ้าดาวต่ำสุดที่ 15,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้เนาะจ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาเซลก้อยได้เลยเด้อจ้า คูโบต้าบ้านดุงรออยู่จ้า อันนี้คือบรรยากาศสดๆที่หน้าร้านคูโบต้าบ้านดุงเลยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเอารีวิวส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ลูกค้าท่านใดอยากรู้รายละเอียดรถรุ่นต่างๆก็สอบถามกันเข้ามาในไลน์ส่วนตัวได้เด้อจ้าแอดไลน์กันเข้ามาได้เลย ขอบคุณจ้า จ้าหากลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจรถรุ่นต่างๆนะจ้าคุยรายละเอียดสอบถามกันเข้ามาหาก้อยใดเด้อจ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID ไลน์ 0980383651 จ้า กดไลค์กดแชร์นะจ้า ฝากติดตามก้อยหลายๆเด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย